สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อครับผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเทคโนโลยีตัวหนึ่งในรถ Isuzu Blue Power ของเรานะครับตัวนี้นะครับนั่นคือระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันหรือว่า Hill-Start Assist นั่นเองนะครับตัวนี้จะอยู่ในรุ่นของตัว 4 ประตูในรุ่น Z p e t i v นะครับก็คือระบบนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการออกตัวในทางลาดชันที่ขณะที่บางท่านเนี่ยเจอปัญหาคือเวลาที่เรากำลังจะออกตัวปุ๊บแล้วเราปล่อยคลัตช์นะครับก็จะทำให้รถไหลออกมาแต่ว่าในระบบนี้ จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ครับเดี๋ยวผมจะหาสถานที่ไปสาธิตกันดูครับว่าใช้งานอย่างไรตามผมมาครับ ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำสาธิตวิธีการ ทำงานของระบบ Hill-Start Assist นะครับก็ตอนนี้ผมเจอสะพานและทางเนินนะครับก็เดี๋ยวดูเลยนะครับ step นี้ครับวิธีการก็คือโดยปกติเนี่ยเวลาที่รถ ใช้งานทั่วๆไปนะครับเวลาที่จอดบนทางลาดชันหรือจอดบนเนินบนสะพานนี้นะครับเวลาเราเปลี่ยนเกียร์หนึ่งปุ๊บเนี่ยรถจะไหลถูกไหมครับแต่ว่าถ้ามีระบบ Hill-Start Assist ตัวนี้เนี่ยนะครับจะไม่ไหลวิธีการนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ดู เขาจะจับที่เนินองศาที่ประมาณ10องศาเป็นต้นไปนะครับตอนนี้ผมเริ่มขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาที่เอาน้อยๆก่อนประมาณนี้ วิธีการผมเข้าเกียร์ปกติเลยครับเหมือนเราขับเลยแต่โดยทั่วไปปุ๊บเนี่ยเวลาเราจะทำการเติมคันเร่งนะครับเวลาเรายกเท้าออกจากเบรกปุ๊บเนี่ยเพื่อเติมคันเร่งนะครับรถจะไหลถูกไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ย ระบบจะเบรกอยู่ประมาณ3วินะครับโดยที่ผมจับเวลาดูนะครับประมาณ 2-3 วิประมาณนี้นะครับนี่ครับ นะครับต้องทำเกียร์ว่างก่อน ปึ๊บนะครับนี่อยู่แล้ว ปึ๊บผมเบรกครับ ให้เอียงหน่อยนะครับ ยกเท้าออกครับ นะครับนี่จะไหลขึ้นเรื่อยๆ นะครับยิ่งสูงเท่าไหร่จะยิ่งล็อกเลยนะครับยกเท้าเห็นครับ ผมเติมช่วงที่ถ้ามันไหลปุ๊บนี่คือผมเติมจังหวะเติมคลัตช์น้อยเกินไปนะครับเห็นครับคราวนี้ปุ๊บผมเติมปุ๊บเนี่ยยกคันเร่งออกปุ๊บรถจะไม่ไหลเลยนะครับเนี่ยยิ่งสูงปุ๊บ นะครับจะเป็นลักษณะนี้เลย นะครับ เนี่ยนะครับอยู่ที่เราเติมครับเราเติมเท่าไหร่ได้เท่านั้นเลยอยู่ที่เราเติม นะครับ ผมเติมปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะไปเรื่อยๆเลยเขาจะไปของเขาขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งสูงเท่าไหร่ปุ๊บระบบ ABS ของ2ล้อหลังจะทำงานเรื่อยๆนะครับเนี่ย นะครับแต่คลัตช์เราคงต้องเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับเลี้ยงออกเหมือนเดิมแต่เบรกเนี่ยเขาจะช่วยเรานะครับเนี่ยนะครับผมสามารถเติมได้ตลอดเลย คือตัดปัญหาเรื่องของการรถไหลแน่นอนครับเนี่ยนะครับ รถจะไม่ไหลเลยครับยังไงก็ไม่ไหล ผมถอยใหม่นะครับขออนุญาตถอยใหม่ ลงมาก่อนเพื่อเห็นชัดเจนนะครับเห็นภาพใหม่ นะครับแต่ถ้ายังไม่ถึง10องศาจะไม่ทำงานนะครับส่วนนี้ นะครับนะครับผมเริ่มใหม่นะครับ อันนี้ไม่แปลว่ายังไม่ถึง10องศาเท่าไหร่นะครับปึ๊บ นี่เอียงระดับหนึ่ง ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง10องศายังไม่ถึง ปึ๊บมาขึ้นมาละนี่สูงเหมือนกัน นะครับนี้เป๊ะเลยครับเนี่ยขึ้นละ นิ่งเลย จะอยู่เลยนะครับรถจะปึ๊กเลยครับจะอยู่เลยครับเนี่ยผมคือเรามีเวลาให้เราสามารถเติมเบรกได้ทันทีเติมคันเร่งครับขออภัยนะครับเนี่ยอยู่ปุ๊บนะครับยกเท้าเนี่ย เติมได้เลยครับเนี่ยเราจะเติมได้ตลอดเวลาเลยรถจะไม่ไหลเลย นะครับนี่คือจุดเด่น ของระบบนี้ครับเนี่ยนะครับผมเติมได้เรื่อยๆนะครับคือตำแหน่งเกียร์อยู่เกียร์หนึ่งปกติครับเพราะทางเชิญทางลาดชันอยู่แล้วนะครับเนี่ยเติม นะครับจะไม่ไหลเลย เนี่ยครับ นี่ครับสามารถใช้งานได้ยิ่งสบายใจขึ้นครับการใช้งานระบบนี้ หายห่วงครับทีนี้ความปลอดภัยเหนือชั้นครับ ครับเป็นไงบ้างครับในส่วนของการแนะนำวิธีการใช้ระบบHill-Start Assist นะครับไม่ยากนะครับมันมีระบบนี้อยู่ในตัวรถของเราอยู่แล้วนะเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะครับครับสุดท้ายครับอยากจะฝากเรื่องของการคอมเมนต์เรื่องของใน YouTube ก็ดี หรือว่าใน Facebook ก็ดีนะครับอยากให้คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อีซูซุอึ้งง่วนไต๋ครับความวางใจที่ต้องบอกต่อ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ